สวัสดีครับ เดี๋ยวมาเริ่มเกมที่หนึ่งกันเนาะนะครับ ในการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับ ในค่ำคืน วันที่ ค่ำคืนวันที่ ยี่สิบสาม เดือนแปดนะครับ สามเดือนแปด วันนี้สำหรับช่วงนี้ว่าจะเดินทรง ซีอุยนะครับ เดินก่อนซีอุย เดินหลัง ก็เป็นกองโจรแล้วกันเนาะ เดินหลังเป็นกองโจรนะครับ เดี๋ยวคอยรับชมนะครับซีอุยซีอุยเว้นแต่จะโดนตัดหน้าก่อนเนาะถึงจะเสียแผนนะครับ เว้นแต่จะโดนตัดหน้าก่อนถึงจะเสียแผน จะเดินซีอุยนะครับ ซีอุยถ้ามาทรงนี้ก็จะ เดี๋ยวนะปรับเป็นสามสิบยี่สิบห้าหรือว่าอะไรดีเอ่ย สามสิบยี่สิบห้าดีกว่าเนาะสามสิบยี่สิบห้ารับ รับการต่อไปเข้าไปนะครับ ให้เขากินเข้ามา สามสิบยี่สิบห้าก็กินเข้าไปทรงนี้นะครับ เป็นซีอุยเดินก่อนนะครับซีอุยเดินก่อน ยี่สิบสี่สิบเก้ากดเข้าไป ถ้าโดนตัดหน้ามันก็จะต้องแปลแปลรูปไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ ทรงนี้เดิน จะเดินสิบเก้า สิบห้าหรือว่าสามสองยี่สิบเจ็ดดีสามสองยี่สิบเจ็ดดีกว่ายอมให้เขาต่อมาเลยครับขอจับเป็นก้อนเพชร เพชรตัดเพชรก่อนนี่ <laughs> ชื่อสวยๆนะครับ เป็นทรงเพชรนะครับ เป็นมุมเพชร ขึ้นมาแล้ว ทีนี้เดินยี่สิบเก้า ยี่สิบห้าได้แล้ว ต้องยกขบวนขึ้นมาสนับสนุน กลางกระดานนะครับ <coughs> เราเดิน ซีอุยเดินก่อนแล้วก็จะเป็นกองโจรเดินหลังนะครับเน้น อาจจะเป็นซีอุยหรือว่าเป็นอ่า สกายแลบก็ได้นะครับผมจะเดินสองแบบนี้คล้ายๆกันนะครับ สองแบบนี้คล้ายๆกัน รอคู่แข่งเดินแป๊บหนึ่งนะครับ รอคู่แข่งเดินก่อนคู่แข่งคิดนาน สองนาทีนะครับ <laughs> พอดีดูโปรแกรมบันทึกหน้าจอเนาะว่าตอนนี้ สองนาทีแล้วครับกระดานเดียวนะเนี่ย กระดานเดียวบางทีก็คิดนานบางทีก็ไปเร็วนะครับ บางทีก็เลื่อนปื้ดเลื่อนปื้ดเดินไปเลยเพราะว่ามันแล้วแต่จังหวะเราคิดได้ไม่ได้เนาะ มันไปว่าเขาไม่ได้หรอกว่าเออทำไมช้าจังอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับทีเขาทีเรานะครับ ในเมื่อเวลาของแอปมีให้ให้โอกาสเราเดินจนกว่าจะหมดเวลาเราก็ต้องให้โอกาสเขาเดิน จนกว่าจะหมดเวลาเช่นกันนะครับ ตอนนี้คู่แข่งก็เหลือสิบแปดวิสิบเก้าวิ ขึ้นไปมุมนี้ดีกว่า มันมีช่องช่องอยู่ เผื่อเขาขึ้นห้ามาเก้าเราจะได้แทรกเข้าฮอตได้ คู่แข่งเหลือสิบเจ็ดวิ มาแล้วนะครับ เหลือเก้าแปด เจ็ด หกห้าสี่สาม สองหนึ่งโอ้ดีนะผมนึกว่าแต่คู่แข่งจะปล่อยให้ เวลาหมดไปนะครับ เรายังเรายังมีสิทธิ์เราเป็นต่อแหละครับนั่นนี่เขากระดิกยากแล้ว เรื่องของเรื่องก็คือเขากระดิกยากนะครับ เนี่ยเขากระดิกไม่ได้แล้วนะครับก็เหลือตัวเดินอยู่ตัวเดียวแล้วทีนี้ ก็คือเก้ามาสิบสามนะครับ เราก็เดินยี่สิบสามไปสิบเก้าก็จบนะครับ ตัวนี้แปดอ่าเหลือตัวนั้นแล้วยี่สิบสามสิบเก้านะครับ ทีนี้คู่แข่งจะเอาอันไหนเท่านั้นแหละ ที่ดีที่สุดตัวนี้ก็คือสิบเอ็ด สิบหก อย่างน้อยๆเขาก็ได้กินหนึ่งตัว คู่แข่งจะเลือกหรือเปล่าเท่านั้นนะครับ ตอนนี้เวลาจะหมดแล้วหนึ่ง ศูนย์เวลาหมดจอยนะครับ คู่แข่งเวลาหมดนะครับแต่ก็แพ้แหละเนาะตามรูปมาก็น่าจะรู้นะครับท่านผู้ชมก็น่าจะรู้อยู่ว่าต้องแพ้แล้วแหละขนาดนี้นะครับ คู่แข่งไม่เดินเฉยๆนะครับเลือกที่จะปล่อยให้เวลาหมด เลือกที่จะปล่อยให้เวลาหมดนะครับ เราจะเดินกองโจรเนาะเดินหลังนะครับ จะเป็นกองโจรทรงดาวนะครับเป็นโจรทรงดาว โจรทรงดาว ขึ้นมานี่ก็หนีบไปเลยนะครับ หนีบไป ขึ้นมาก็ เป็นทรงดาวไปก่อน เขาจะเป็นมาตรฐานหรือเปล่าลุ้นอยู่นะครับ เขาจะเดินยี่สิบหก ยี่สิบสามให้หรือเปล่า ไม่เดินนะครับ ไม่เดินเราก็สองไปเจ็ดเป็นทรงสามเหลี่ยมไปเลย จริงๆน่าจะเดินยี่สิบหก ยี่สิบสามเนาะจะได้เป็นมาตรฐานเนาะ ตามถ้าตามความคิดเห็นของผมนะ มันจะได้เล่นง่ายๆไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> มันจะได้เล่นง่ายๆนะครับ อ่าทีนี้เราก็ขึ้นขึ้นสูงไปเลย แปดสิบเอ็ดนะครับ แต่ก็เข้ารูปเหมือนเดิม แต่ก็เข้ารูป กองโจรพบมาตรฐานเหมือนเดิมนะครับ มาแล้วนะครับ เราเดิน กำลังสองใจอยู่ระหว่างเก้าไปสิบสามกับสิบไปสิบห้า เก้าสิบสามดีกว่าเนาะเก้าสิบสามครับเลือกเดินเก้าสิบสาม ถ้าเขาเดินยี่สิบสาม สิบเก้าแล้วก็ต่อสองต่อสามได้ก็คือเดินสิบ สิบห้านะครับ แต่ลักษณะนี้คู่แข่งส่วนมากจะเดิน อืม ยี่สิบแปด ยี่สิบสี่ ไม่งั้นก็ สิบหก สิบสอง นะครับ หรือจะยกหาง สามสิบ ยี่สิบห้า ก็ดี ก็เป็นแต้มที่ดีเช่นกัน คู่แข่งเลือกเดิน สามสิบ ยี่สิบหก งั้นผมเดินหกไปเก้านะครับ เขาเป็นทรง ทรงหมากหกแต้มนะครับ <laughs> หมากหกแต้มเนาะ หรือว่ารถรางนะครับ <laughs> เขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ารถรางนะครับ รถราง รถราง สิบ สิบห้า นะครับ แต่ผมชอบเรียกว่าหกแต้มนะครับ <laughs> เป็นแผงหกแต้มเลยนะครับ แผงแอนตาซิน <laughs> เรียกว่าแผงแอนตาซิน โอเค แต้มนี้น่าจะโดนสามต่อ เราเลือกเดินหนึ่งมาห้า ตอนนี้เรามาเลือกกินก่อนดีกว่าว่าเราจะกินไปทางไหน กินไปสามสองหรือไปสามสิบนะครับ ถ้าเขากินมาเนาะ แต่ผมเลือกที่กินไปสามสิบดีกว่า ถ้าเขากินสิบเก้ามาสิบนะครับ แต่คู่แข่งน่าจะปล่อยให้เวลาหมดดูสไตล์การเดินของคนนี้นะครับ ไม่ปล่อยนะครับ <laughs> ไม่ปล่อย ไม่ปล่อย โอเค ทีนี้เขากินมา เราก็กินสามไปสิบนะครับ กินสามไปสิบก่อน เขาเดินยี่สิบสี่สิบเก้าแน่ๆ เพื่อไม่ให้กินฟรี ยี่สิบสี่สิบเก้า เราก็เดินสามสองไป ไปยี่สิบสามก็ได้ กิน กินหนึ่งตัว ได้กินสองตัวแน่ๆนะครับ เกมขาดแล้วแหละนะครับ ทีนี้ ผมกินอย่างนี้ดีกว่า เกมขาดแล้วแหละ โอเค คู่แข่ง ถึงตานี้คู่แข่งเดินจบเกมนะครับ <coughs> มาพบกับเกมที่สามเกมที่สี่นะครับ เกมที่สามเกมที่สี่ อ่าโอเคนะครับ เขาขึ้นไป เอา ลืมไปเลยว่าจะต้องเดิน เออ ว่าจะต้องเดินซีอุย <laughs> โอ้โทษที โทษที ลืมลืมนะครับ ลืมไปเลยว่าต้องเดินซีอุยกลายเป็นมาตรฐานไปซะงั้น เอาแล้วทีนี้ เจอสามตัวเรียงยกก้อนงั้นต่อไปเลยดีกว่า งั้นต่อไปเลยนะครับ ต่อไปเลย เพลินเลยนะครับ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวขอแก้ตัวใหม่ แต่ว่าเดินหลังผมยังเป็นกองโจรเหมือนเดิมเนี่ยผมจะเดินกองโจรอยู่ เคยนะครับ เพราะว่าส่วนมากผมก็เล่นมาตรฐานนี่แหละ มันก็เลยเคยมือเนาะ เคยตัวเคยมือว่าเราหยิบปั๊บมันก็ขึ้นยี่สิบเก้า ยี่สิบห้าตามมาทันทีเลย บางไหนที่เราเล่นประจำมันก็จะชินในการเดิน ก็เลยขอโทษทีนะครับ เกมนี้ไม่ใช่ ซีอุยหรือว่าสกายแลบแล้วนะครับทีนี้ไม่ใช่ แต่ก็ได้เป็นแนวทางแล้วนะครับรับรองว่าได้แนวทางแน่นอนนะครับ ถ้าหนีเราก็แทรกเข้าฮอตไปเลยสิบ สิบห้าไปสิบ ถ้าเขาหนีนะถ้าเขาอุดก็แทรกครับ อุดก็แทรกเหมือนเดิมเพราะว่าจังหวะมันมาแล้ว มีอยู่อย่างเดียวคือเขาต้องปล่อยให้เรากินฟรีเราถึงไม่ได้แทรก นี่ก็ได้แนวทางมาตรฐานอย่างดีเลยนะครับ สาเหตุมาจากการเดินผิด <laughs> ได้แนวทางแล้วนะครับ ได้แนวทางมา คู่แข่งมีให้เลือกมีช้อยให้เลือก เราก็ต้องกินกินสองแหละเนาะ แล้วให้เขากินกลับมานะครับ คู่แข่งยอมแพ้นะครับไปอย่างง่ายดายเลย ทีนี้เราเล่นเราเราเล่นกองโจรนะครับเราเล่นกองโจร เล่นกองโจรไปนะครับ ทีนี้ เล่นไป จะได้โจรไหมเนี่ย ทำไมเขาขึ้นมาเร็วจัง ไอตัวยี่สิบแปดยี่สิบสี่ ถ้าแบบนี้โจรโจรลำบากนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามเป็นโจรแล้วกัน <laughs> ผมจะผมผมจะพยายามเป็นโจร ให้เขาเลือกให้เขาเลือก ผมจะพยายามเป็นโจรกึ่งโจรแล้วกันเนาะ ถ้าจริงๆโอกาสที่เราจะได้โจรก็คือเราจะต้องเขาก็ต้องขึ้น เอาเอาไปมาได้โจรอยู่ดีนะครับเขาจะต้องขึ้นมายี่สิบแปดยี่สิบสี่ช้ากว่านี้นิดนึงเราจะได้โจรแค่นี้เราก็ได้แล้วครับเนี่ยเห็นไหมเราได้ เราได้สองแล้ว <laughs> เป็นการเสียจังหวะของเขาเองนะครับ ได้สองทีนี้เขารีบเดินมาทางนี้ สิบสองสิบหกไปก่อนนะครับ สิบหกสิบเก้าขึ้นไป ขึ้นมา หนึ่งไปห้าเตรียมไม่ไม่ดี ยี่สิบแปดยี่สิบสี่ดีกว่าเตรียมไปต่อเข้าฮอตนะครับฝั่งโน้น ไปซิกแซกชึบชับชึบชับยี่สิบสี่ยี่สิบเจ็ดอะไรประมาณนี้อ้าวต่อก่อนซะงั้นนะครับ รู้ว่าเราจะไป ทำให้มันได้เข้าฮอตอยู่แถวนั้นแกก็เลยเส้นออกมาแล้ว งั้นเราหลบไปเข้าฮอตทางนี้ดีกว่า หลบไปทางนี้ดีกว่านะครับ หลบไปนะครับเข้าไป แล้วก็สิบสาม สิบเจ็ดนะครับสิบสาม สิบเจ็ดลงไปเขาจะมาเข้าฮอตตรงหมายเลขสี่งั้นเรารีบๆไปเลยนะครับ งานนี้เราจะน่าจะลำบากนิดหนึ่งเราเข้าสายตรงไม่ได้แน่ๆ ก็จะโดนฆ่าเนาะเราเข้าสามสิบแล้วกัน เราเข้าข้างๆนะครับเข้าข้างๆเสร็จแล้วก็มาไล่กินฟรีเบี้ยตัวนี้ไล่มาเรื่อยๆนะครับ หนีมาก็ ไล่ยาวได้ไหมไล่ยาวก็ได้นะไล่มาเรื่อยๆนะครับ หนีต้องหนีไม่งั้นก็โดนฟรีนะครับ สิบเก้าไปสิบอ้อมมากินฟรีฝั่งนี้นะครับ อ้าวต่อสองคุณก็แพ้ผมสิ <laughs> แพ้นะครับต่อมาอย่างนี้ก็เรียบร้อยนะครับ อืม ต่อมาอย่างนี้ไปนี่ สมมุติว่าเขากินมานี่เดี๋ยวนะ เขาเดินมา เขาเดินมานี่เราจะไปไหนดีก็ต้องไปสิบสี่เนาะไปสิบห้ามันกดดันเกินไปถามว่าได้ไหมได้นะครับได้ก็ได้เช่นกันนะครับอ่าไปนั้นมากกว่า แนวทางซีอุยกับกองโจรครับอีกสักคู่หนึ่งเนาะอีกสักคู่หนึ่งนะครับซีอุยกองโจร เราจะเล่นซีอุยกันนะครับเมื่อกี้พลาดเนาะกระดานที่สอง ขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ได้เดินอ่าไหนไหม พอเราเดินซีอุยนะมักจะโดนตัดหน้านะครับมี คนเก่งๆคนหนึ่งเขาแนะนำมาอยู่ว่าเดินซีอุยมีข้อเสียนะ คู่แข่งมักจะตัดหน้าเราว่างั้น <laughs> แกก็แนะนำมาอย่างดีเลยนะครับ ว่าเป็น จุดอ่อนอีกอย่างหนึ่งของซีอุยเหมือนกัน ถ้าโดนตัดหน้าแล้วเราจะเล่นยากว่างั้นแกบอก เขาพยายามจะเป็นโจรมา เราก็จะหนีบเข้าเลย <laughs> ไม่หนีไม่เข้ามุมผมหนีบนะอ่าโอ้ให้อ๋อจะต่อจะต่อทำท่าว่าจะต่อ งั้นเราไปอย่างนี้นะครับไปอย่างนี้เลย ทำท่าว่าจะต่อ สมมุติว่าเราถ้าเราเดินยี่สิบสี่ไปยี่สิบก็ต้องเดินสิบหก สิบเก้า เนาะจังหวะเมื่อเมื่อสักครู่นี้นะครับ จังหวะที่ผมเดินยี่สิบสอง สิบแปดถ้าผมไม่เดินยี่สิบสอง สิบแปดนะ งั้นเราก็แทรกเข้าตรงนี้ ไม่ให้เขาต่อโอ้ยไม่ให้เขาต่อ ไม่ให้เขาต่อนะครับ อืม รอคู่แข่งเดินแป๊บนึงนะครับ อดใจรอคู่แข่งฉีกออกมาแล้ว ยี่สิบหก ยี่สิบสองไปทางนี้ก่อนต้านไว้ เสียงแม่บ้านทำกับข้าวนะครับ ตำตำน้ำพริก <laughs> เสียงสะท้อนเข้ามาใน ตัวบันทึกวิดีโอด้วยก็ต้องขออภัยนะครับ <laughs> บันทึกแบบธรรมชาติธรรมชาตินี่แหละครับ <laughs> เสียงแม่บ้านทำน้ำพริกนะครับปุ๊ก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 อยู่ อาจจะได้ยินเข้ามาหรืออาจจะได้ยินนิดๆนะครับแต่แต่ตัวผมนะผมได้ยินชัดเลยแหละแต่โปรแกรมนะส่วนมากมันจะบันทึกเสียงที่อยู่ตรงไมโครโฟนมากกว่าเสียงข้างนอกนะครับอาจจะได้ยินแทรกเข้ามาบ้างแต่ก็เบาๆนะครับ ก็เป็นเสียงแบบเรียลลิตี้เนาะธรรมชาติเลย ไม่มีตกแต่งนะครับ ไม่มีการตกแต่งอะไรทั้งสิ้น ผมตกแต่งก็แค่ผมปิดเสียงแอปทั้งหมดนะครับ ทั้งเสียงดนตรีแล้วก็เสียง เสียงเดินหมาก ไม่ให้มีนะครับ คือมีผู้ชม คอมเมนต์มาอยู่เนาะว่าไม่ไม่อยากให้มีเนี่ยอยากให้ได้ยินแต่เสียงบรรยายไปเลยนะครับ จริงๆแล้วมีอีกคนคอมเมนต์มาอยู่นะว่าไม่อยากให้มีเป็นเงาหมากด้วยเวลาที่จะเดินนะแต่มันมีข้อเสียอย่างหนึ่งมันถ้ามันไม่มีเงาหมากนะ มันจะไม่รู้ว่าเป็นจังหวะเราเดินหรือเปล่าอย่างน้อยๆสมมุติว่า เป็นจังหวะที่เราเผลอไปจิบขวดนุ่มขวดน้ำแล้วกลับมาเนี่ย ถ้ามันไม่มีเงาขึ้นมาเนี่ยมันเราไม่รู้เลยนะครับว่า <laughs> ตานี้ตาใครเดิน <laughs> ประมาณนี้นะครับ เราจะไม่รู้เลยว่ามันมีร่มนะนี่มันมีร่มนะครับ มีร่ม อย่างน้อยๆก็ทำให้เรารู้ว่าตานี้เป็นตาเราเดินนะมันมีเงาหมากขึ้นมาไอ้มันมีมันจะมีเงาเห็นไหมมันจะมีเงารอบรอบหมาก อ่าซึ่งมีท่านผู้ชมท่านหนึ่ง ผู้ติดตามท่านหนึ่งบอกว่าไม่ชอบเหมือนกัน <laughs> ผมก็เลยจำจำเป็นต้องบอกเขาว่า มันจำเป็นต้องมีนะบางครั้ง มันทำให้เรารู้ว่า เป็นจังหวะใครเดินตอนนั้นนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับที่ทำตามคำสั่งนี้ไม่ได้นะครับ ยกเลิกเงาหมากนะครับ อย่างน้อยก็ผมรู้ว่าว่ามันจะต้องเดินตาเราเดิน <laughs> ต้องขออภัยที่ทำให้ไม่ได้จริงๆครับ เพราะยิ่งเราตัดเสียงไปแล้วตัดเสียงเดินไปแล้วแล้วตัดเสียงดนตรีไปแล้วด้วยอ่ะ มันจะไม่มีเสียงอะไรเลยมันจะเงียบเลยทีนี้ เขาขอมีเงาหมากนิดนึงเนาะไม่น่าจะ เสียอรรถรสมากหรอก แค่เงาหมากนะครับ อืม ไปเข้าฮอตเลยดีกว่า เราอาศัยว่าเราคอยฆ่าฮอตเบี้ยหงายตัวนี้ดีกว่า ขึ้นไป เก้าไปหกนะครับ หกไปหนึ่งนะครับเดี๋ยว ทีนี้เราก็เตรียมขังค่าฮอตนะครับ เตรียมขังเลย เตรียมขังค่าฮอตตัวนี้นะครับตัวหงายนี่แหละยังไงก็หนีไม่พ้นนะครับ อย่างดีสุดก็คือโยกไปฝั่งนู้นก่อนโอ้ยอมให้กินเลยเพราะเขาคำนวณแล้วนะครับว่าไม่รอดนะครับ เพราะเขาน่าจะคำนวณแล้วเรายังไงก็หนีไม่ออกนะครับ ดีสุดคือโยกไปฝั่งนู้นนะครับดีสุดอ่ะเกมสุดท้ายนะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้ก็มีทั้งหมดหกเกมนะครับที่จะให้ รับชมในช่วงนี้เนาะ มีทั้งหมดหกเกมนะครับ อ่าคู่แข่งเดินไม่ได้เอาเดินอยู่นะครับผมยิ่งกลัวแกไม่เดินอยู่ ต่อไปก็เป็นกองโจรนะครับเป็นกองโจร ผมขึ้นดูก่อน อ่ากองโจร แต่ถ้าเขาขึ้นยี่สิบแปดมายี่สิบสี่เร็วผมอาจจะไม่ขึ้นนะอ่าถ้าอย่างนี้ผมขึ้นนะครับ ผมเป็นโจรให้แต่ถ้าเขาขึ้นยี่สิบแปด ยี่สิบสี่เร็วผมอาจจะเป็นค้างคาวให้ เป็นค้างคาวก็ได้ แต่โชคดีหน่อยว่าสามเกมเดินหลัง เราได้เดินกองโจรทั้งหมดเลยนะครับ <laughs> เราได้เดินกองโจรทั้งหมดเลย เป็นความโชคดีนะครับ ที่ว่าเราตั้งใจจะเดินกองโจรแล้วเราก็ได้เดินกองโจรนี่เป็นความโชคดีนะครับ เขาต่อหรือเปล่าเนาะสิบแปด สิบสี่ผมกลัวเขาจะเดินหมากเบี้ยหมากนี้อยู่ แต่ยังไงเราก็ต้องกิน เก้าไปสิบแปดก่อนนะครับ เราอย่ากินสิบไปสิบเจ็ดนะ ถ้าเขาเดินสิบสี่ สิบแปดมาสิบสี่นะครับให้เราใช้เก้ากินไปก่อน อ้าวเขาไม่ต่อนะครับเขาไม่ต่อเนาะ เราก็ ขึ้นไปนะครับเขาไม่ต่อเราก็ขึ้นไป เกมสุดท้ายนะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้เนาะ เกมสุดท้ายเกมสุดท้าย อ่าถ้าเขาโยนมาอย่างนี้เราก็กินไปทาง เก้าไปสิบแปดก่อนนะครับเพราะกันการแพ้นะครับถ้าเรากินไปทางสิบเจ็ดนี่เราแพ้แน่นอนนะครับเราโดนกินสองฟรีๆ เสียกำลังพลไปนะครับ สิบเอ็ด สิบห้าไปก่อน เผื่อได้ยิงสองบ้างเผื่อเขาเผลอเนาะ เจ็ด เจ็ดไปสิบเอ็ดนะครับ ดอกนี้ถ้าเขาเผลอ เอาละครับ มาแล้ว เราจะได้กินฟรีไหมเนาะหนึ่งมาห้าก่อน หนึ่งมาห้าก่อน อ้อมกินฟรีเบี้ยตัวนี้นะครับ เขาอาจจะขึ้นสามสิบยี่ห้าแน่ๆมาดันไว้นะครับ มาดันไว้มาดันไว้ เอ่อ สิบห้าสิบเก้านะครับไปเลย ลงไปครับ ลงไปกดดันไว้ก่อน เรายังไม่ต้องเข้ากินนะครับเพราะว่าเขายังอุดได้อยู่ ยังไม่ต้องเข้ากินอะไรทั้งสิ้นครับ เอาละทีนี้มีสิทธิ์แล้วนะครับหกไป เก้า หกไปเก้าก่อน เขาอุดมา ยี่สิบสี่ ยี่สิบแปดนะครับ ทีนี้เขาออกไม่ได้นะครับ เขาออกปุ๊บเขาเสียเลย สิบแปด สิบห้าก็ไม่ได้เสียฟรี สิบ สิบสี่ไปสิบก็ไม่ได้เสียสอง ยี่สิบเอ็ดไปมาสิบเจ็ดก็ก็ได้แต่ว่าเสียเสียที่หลัง <laughs> เพราะเราจะเดินเก้าไปสิบสามได้นะครับ คู่แข่งน่าจะกำลังคิดอยู่ คู่แข่งตัดสินใจตัดหางตัวนี้ก่อนให้กินฟรีไปก่อน แล้วทำไงต่อ ยิ่งเสียไปอีกตัวหนึ่งนะครับมีโอกาสแพ้สูงตอนนี้เวลากำลังจะหมดคู่แข่งตัดสินใจเดินแล้วก็เดินเก้าสิบสาม ยังไงเราก็ได้กินฟรี ได้กินฟรีๆอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เราจะสวนดีไหม ห้ามาเก้าเลยดีไหมห้ามาเก้าเลยดีกว่าจบง่ายกว่าเนาะ สวนไปเลยนะครับก็เรียกสวนไปเลย ห้ามาหนึ่งเข้าฮอต สิบสี่สิบเจ็ด อาจจะจับหมายเลขสิบเก้า หนึ่งไปสิบเก้าหรือเปล่า อ้าวไล่หลังไล่หลังก็หนี หนียิ่งไปใหญ่นะครับ อันนี้ก็เดินอย่างนี้เลย <laughs> ถ้าไปจับกินทรงนั้นก็เดินอย่างนี้เลยโอเคนะครับ หกกระดานแนวทาง